โค้ชขาโค้ชขาอยากทำงานตาม passion อยากทำงานตามที่ตัวเองอยากทำเนี่ยจะทำยังไงดี เพราะมีความรู้สึกว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่มีความสุขเลยไม่อยากทำเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาขอคำปรึกษาโค้ชบอกว่าอยากจะมีวิธียังไงไหมที่จะหางานที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขนะครับทำงานตาม passion ก็คืองานตามในฝันนะครับนักศึกษาจบใหม่หลายคนก็มีความหวังเนาะว่าอยากที่จะได้งานในฝันของตัวเองนะครับโค้ชเนี่ยก็ต้องมาถามก่อนนะครับมาถามข้อแรกก่อนว่าวันนี้เนี่ยตัวเองมีความพร้อมทางด้านการเงินขนาดไหนตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยในการที่จะต้องใช้ในการดำรงชีวิตนะครับในการเป็นที่อยู่อาศัยอาหารเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรคต่างๆบางคนถ้าเผื่อบ้านมีฐานะอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับลองผิดลองถูกหางานที่ตาม passion ไม่พอใจก็ออกได้แต่เราก็จะเสียเวลาไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเงินเก่ามาใช้หรือว่าก็เดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่ไปเรื่อยๆแต่สำหรับคนที่คิดดูแล้วว่าไม่ดีแน่ถ้าจะมาต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รับผิดชอบตัวเองนะครับหรือเราอยากจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะครับก็เลยบอกเลยว่าถ้าวันนี้เรามีความพร้อมทางการเงินเราเตรียมเงินว่าเออเราจะหางานที่เป็น passion ของตัวเองสักหนึ่งปีนะครับถ้าเผื่อไม่มีความสุขก็ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็น่าสงสารองค์กรที่เขารับคุณไปทำงานนะครับเพราะว่าเขาจะต้องรับคนเข้าคนออกอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้ถ้าเผื่อคนที่มานั่งคิดแล้วว่าไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่นะครับเราก็ต้องเลี้ยงดูตัวเองเนี่ยโค้ชเค้กขอแนะนำว่าให้ทำงานที่ได้เงินก่อนนะครับเพื่อที่จะเอามาดูแลตัวเองนะครับพอที่ทำงานที่ได้เงินเสร็จแล้วนะครับข้อแรกนะให้ตัดสินใจทำงานที่ได้เงินก่อนสองนะครับไปหางานตาม passion ของตัวเองหมายความว่าเอ๊ะถ้าเราชอบขายของเราก็ไปเรียนรู้ของการขายอย่างในใน TikTok เนี่ยนะครับสอนเยอะแยะเราอยากขายเราอยากทำอะไรนะครับให้ไปเรียนรู้สิ่งนั้นนะครับให้ไปเรียนรู้สิ่งนั้นพอเรียนรู้สิ่งนั้นหนึ่งนะครับให้ทำงานที่ได้เงินก่อนนะสองนะครับให้ไปเรียนรู้สิ่งนั้นพอไปเรียนรู้สิ่งนั้นเสร็จแล้วสามครับให้แบ่งเวลาแบ่งเวลาคือหลังเลิกงานประจำเนี่ยหรือหลังงานที่เราทำอยู่ไปทำงานตาม passion เราเลยตัดเวลาไร้สาระออกนะครับตัดเวลาไร้สาระออกแล้วก็ไปทำงานนะครับพอไปทำงานเสร็จแล้วปุ๊บนะครับข้อที่ สี่นะครับเราก็ลงทุนอดทนมีวินัยในการสร้างงานที่มี passion แต่ที่สิ่งที่สำคัญอย่าทำให้งานหลักเสียหายเด็ดขาดนะครับเราต้องรับผิดชอบงานที่เราได้เงินด้วยนะครับเพราะบางคนทำสนุกจนลืมงานหลักก็ไม่ดีนะครับหลังจากนั้นพอมัน success แล้วเราก็มาตัดสินใจครับว่าเรายังจะทำงานหลักงานประจำอยู่หรือจะมาทำงานตาม passion ของตัวเองแต่โค้ชบอกนะครับว่าการทำงานเป็นลูกจ้างหรือการทำงานเพื่อได้เงินก่อนมันก็ดีนะครับเราจะได้ประสบการณ์วันหนึ่งที่เราไปทำงานอิสระเราจะได้บอกคนอื่นได้ว่าเป็นอย่างไรครับ